สร้างบ่อปลาในลังพลาสติกกันค่ะ ด้วยตัวนี้เลยตาดา PondMax นะคะ เป็นสีทาบ่อปลานะคะ ที่แห้งแล้วจะไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อน้องปลา ทราบไหมคะว่าวัสดุแบบไหนสีเกาะยากที่สุด อันดับหนึ่งที่ยากที่สุดเลยก็คือพลาสติกนะคะ ต้องใช้รองพื้นช่วย แต่วีจะทดสอบกันซึมของเรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้รองพื้น มาเริ่มกันเลยค่ะ อัตราส่วนที่เราจะใช้นะคะก็คือ A2 B1 นะคะ ผสมง่ายๆเลย สีที่วีมีอยู่คือสีดำนะคะ ค่อยๆแบ่งผสมนะคะ เพราะว่าตัวนี้ผสมแล้วต้องทาให้หมดภายใน 10 นาที ถ้าทาไม่หมดนะคะ สีมันจะหนืดแล้วจะเสียนะคะ จะใช้แก้วนี้นะคะ มีอัตราส่วนบอกแล้ววีจะเติม A4 นะคะ แล้วก็ใส่ B เพิ่มไปอีก 2 นะคะ เป็นอัตราส่วน2ต่อ1เนื้อข้นมากนะคะ วีต้องใช้2มือช่วยกัน ได้4แล้วนะคะ เดี๋ยววีจะเติม B อีก2นะคะ คนเลย ต้องคนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ถ้าคนไม่เข้ากัน คนไม่ดี เนื้อมันจะไม่แห้งนะคะ คนไปค่ะ 1 นาที จับเวลา คนเข้ากันดีแล้วนะคะ ถ้าหาลูกกลิ้งโฟมได้ใช้ลูกกลิ้งโฟม ถ้าหาไม่ได้ วีใช้ลูกกลิ้งขนสั้นนะคะ วีเอาขนส่วนเกินออกแล้ว ถ้าเกิดใครอยากเห็นวิธีว่าทำยังไง ไปดูท้ายคลิปได้นะคะ เทลงในนี้เลยแล้วกันเนาะ ว้าว สี โอ้โห เทลงไปนิดเดียวนะคะ แต่ว่าสีเข้มข้นมาก แต่ที่สำคัญสีติดดีมากนะคะ ใส่เพิ่มอีก PondMax จะมีกลิ่นนิดหน่อยนะคะ วีไปทาให้เสร็จแล้วเอามาให้ดูค่ะ ทาเสร็จแล้วนะคะ นี่ ดำสะใจมาก เดี๋ยววันนี้เราจะต้องทา2รอบนะคะ อันนี้แค่รอบแรก สีเหลือเยอะมากนะคะ ทานิดเดียวมันก็ดำหมดแล้วค่ะ สีสวยมาก ตามขอบตามมุมวีเอาแปรงเก็บนะคะ พออันนี้แห้งสนิท แล้วเรามาทารอบ2กันนะคะ แห้งแล้วนะคะ ถ้าแดดจัดๆนะคะ 2-3 ชั่วโมงก็แห้งแล้วค่ะ ทารอบ2ต้องผสมน้ำยาใหม่นะคะ น้ำยาเก่าใช้ไม่ได้แล้วนะคะ รอบนี้วีจะผสม A แค่2นะคะ แล้วก็ใส่ B ลงไปอีก1 อัตราส่วน2ต่อ1เหมือนเดิมนะคะ ชึบ อันนี้ใช้ไม่หมดเก็บได้ 3 เดือนนะคะ A 2 ผสม B 1 ค่ะ มองไม่เห็นขีดแล้ว โอเค เรียบร้อยนะคะ จะได้ทั้งหมด 3 นะคะ ถ้าอยากได้แก้แบบนี้นะคะ ไปที่บาวคาเฟ่นะคะ ของ CJ นะ อันเมื่อกี้ที่วีใช้แกะน็อตไม่ออกนะคะ อันนี้ก็เลยไม่มีไม้ ตอนนี้ก็เลยต้อง adapt ใช้งานก่อนนะคะ โอ้โห ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยววีทาเสร็จจะยกมาให้ดูนะคะ รอบ2มาแล้วค่ะ แต่ว่าวีไม่ได้ใช้ลูกกลิ้งนะคะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้เลย วีเลยรอบนี้เลยใช้แปรงนะคะ ข้างบนกับข้างล่างวีทาเยิ้มไปนะคะ มันจะไม่สวยนะคะ เวลาทาไม่ต้องเยิ้มมากค่ะ อย่างอันนี้ถ้าวีอยากจะเลี้ยงปลา เอาเจ้าตัวนี้ไปฝังไว้ในดินนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยก้อนหินรอบๆบ่อ เราก็สามารถเลี้ยงปลาเล็กๆได้แล้วนะคะ จากรังสีเทาแบบนี้นะคะ กลายเป็นสีดำแบบนี้ แล้วข้อดีของการใช้สีดำนะคะ จะทำให้ตัวน้องปลาของเราสีสดขึ้นด้วยนะคะ ทาสีกันซึมบ่อปลาง่ายๆด้วย PondMax ค่ะ ถ้าเราหาลูกกลิ้งแบบโฟมไม่ได้นะคะ เรามีแต่แบบขนสั้น วีจะพามาทำนะคะ ไม่ให้ขนมันติดกับชิ้นงาน เอาเทปใส่พันมือไว้นะคะ เอาขนส่วนเกินมันออกก่อนนะคะ แค่นี้เอง แท็บไป เพราะว่าถ้าเราใช้พวกขนแบบนี้ค่ะ เวลาเราทาสีไปอ่ะ แล้วสีเรามันเข้มข้นมาก มันจะติดกับสีนะคะ วีก็หาแบบโฟมไม่ได้เหมือนกันเลย จำเป็นต้องซื้อแบบขนสั้นมาใช้ก่อน พอเราทำสักรอบสองรอบค่ะ ขนมันจะไม่ติดออกมาแล้ว เรียบร้อย พร้อมใช้งานนะคะ นี้